นารากับโลกมหัศจรรย์ นาราเป็นเด็กหญิงตัวน้อยที่รักมือถือของเธอมาก ไม่ว่าจะไปที่ไหนมือถือก็อยู่กับเธอเสมอ วันหนึ่งขณะที่นารากำลังดูวิดีโอสนุกๆอยู่ จู่ๆมือถือของเธอก็ดับไป แบตเตอรี่หมดแล้ว นารารู้สึกผิดหวังมาก โอ๊ย ไม่มีอะไรให้เล่นเลย นาราบ่นเธอเงยหน้าขึ้นมองรอบๆเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน ทันใดนั้น เธอก็เห็นนกฮูกตัวใหญ่ มีปีกสีน้ำตาลสวยงาม บินมาเกาะที่กิ่งไม้ใกล้ๆ สวัสดีจ้า เด็กน้อย ทำไมถึงทำหน้าเศร้าอย่างนั้นล่ะ นกฮูกถามอย่างใจดี นาราเล่าเรื่องมือถือของเธอให้ปู่ฮูกฟัง ปู่ฮูกยิ้ม แล้วพูดว่า มาเถอะ โลกข้างนอกมีอะไรสนุกสนุกให้ค้นหาอีกเยอะเลยนะ ปู่ฮูกพานาราบินเข้าไปในป่าลึก ที่นั่น นาราได้เจอกับหิ่งห้อยตัวเล็กๆ นับร้อยตัวที่กำลังส่องแสง ระยิบระยับ พวกมันชวนนาราเล่นซ่อนหา นาราหัวเราะคิกคัก เธอวิ่งไล่จับแสงของหิ่งห้อยอย่างสนุกสนาน เธอไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าการเล่นแบบนี้จะสนุกได้ขนาดนี้ ปู่ฮูกพานาราไปที่น้ำตกเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่หลังต้นไม้ใหญ่น้ำใสไหลเย็น และมีดอกไม้นานาชนิดบานสะพรั่งอยู่ รอบๆสวยงามกว่าในรูปในมือถือเป็นไหนๆ เมื่อถึงเวลาต้องกลับบ้านนารารู้สึกเหนื่อย แต่ก็มีความสุขมาก เธอโบกมือลาปู่ฮูกและหิ่งห้อย ขอบคุณนะคะ ที่พาหนูมาเจอโลกที่สวยงามนี้ พอกลับถึงบ้านนารา ก็เห็นมือถือของเธอวางอยู่ แต่คราวนี้เธอเลือกที่จะออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆในสวนแทน เพราะเธอรู้แล้วว่าโลกแห่งความจริงนั้นสนุกและมหัศจรรย์กว่าเยอะเลย